สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางลาวพัฒนานะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะแอดก็จะมาสรุปผลนะคะของวันที่ 29 ให้ฟังก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดนะคะ กับสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวคือ 7 นะคะ พลาดไปแต้มเดียวนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับแนวทางเราออกนะคะ 914 นะคะ 605 นะคะ ก็ 3 ตัวบนนะคะ ออก 605 นะคะ ล่างออก 64 นะคะ ชุด 4 ตัวนะคะ 91 นะคะ ชุด 91 ชุด 6 ตัวนะคะ พี่น้องจ๋า ก็สรุปเข้าแค่วิ่งรูดนะคะ มาเด่นรองนะคะ เด่นรองเข้า0นะคะ ก็จะได้บนนะคะ ก็จะได้บนเนาะ ถ้าวิ่งรูดนะคะ ก็จะได้บน 05 นะคะ ส่วนวิ่งรูดนะคะ มา0นะคะ มา1นะคะ ชุด 6 ตัวนะคะ แล้วก็6นะคะ 6นะคะ ก็จะได้ล่างนะคะ ก็จะได้ล่าง 4664 นะคะ สรุปนะคะ สายเจาะวันนี้เม็ดเดียวนะคะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ มาแค่เลขวิ่งรูดนะคะ ส่วนสูตร2นะคะ มาบนนะคะ 05 นะคะ 6 ก็มาล่างนะคะ แต่ว่าแอดเจาะกระโดดไปเนาะ แอดให้ไป 63 67 นะคะ 64 แอดไม่มีนะคะ เลขวิ่งรูดก็คล้ายคลึงกันนะคะ 6 0 6 1 นะคะ เข้าเหมือนกันนะคะสำหรับเลขวิ่งรูดเนาะ ส่วน 2 ตัวก็เจาะเข้าบนนะคะ 05 เนาะ เลขเด่นก็มาทั้ง 0 ทั้ง 6 เนาะสำหรับสูตร 2 นะคะ สูตร 1 ก็เลขวิ่งรูดก็คล้ายคลึงกันกับสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ ยกเว้นนะคะตัวเด่น 7 นะคะ วันนี้ไม่มานะคะ เข้ารอง 0 นะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ ตัวกันนะคะแอดให้ 6016 นะคะ พลาดหัวลงเนาะ ถ้าใครคิดว่า 9 เป็นตัวเดียวกันกับ 6 เนาะ ก็ได้ไปล่างนะคะ ชุด 6 ตัวเนาะ ตามลุ้นกันต่อนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะ แอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ แนวทางลาวพัฒนานะคะ ก็จะออกวันที่ 1 นะคะ ตรงกับวันจันทร์นะคะวันเดือน 11 นะคะ เดือนพฤศจิกายนนะคะ 64 นะคะ กับแอดเพียรนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ FC เก่า FC ใหม่นะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กับแอดเนาะ มากดไลค์กดแชร์นะคะ มา Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุก love นะคะ ทุกคอมเมนต์นะคะ ลาวพัฒนานะคะ แต่ก็เข้ามารู้สึกว่าล่างจะเข้ามา2งวดติดเนาะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ มาหยุดงวดวันที่ 29 นะคะ วันที่ 1 จะเดินต่อไหม ตามลุ้นกันต่อนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ เจาะให้2ตัวบนล่างนะคะ เด่น วิ่งรูดนะคะ เม็ดเดียวนะคะ ประจำวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ แอดให้เด่น2นะคะ รอง5นะคะ ถ้าใครไม่ชอบตัวเด่นสามารถเอาตัวรองนะคะ ไปเจาะกับตัวที่พี่น้องชอบได้เลยนะคะ ไปจับคู่กันได้เลยเนาะ เลขวิ่งรูดนะคะ เลขวิ่งรูด 2 5 6 และ 1 นะคะ เจาะนะคะพี่น้องจ๋าเม็ดเดียวก็คือ2นะคะแอดก็จะพารูด2นะคะ 20 21 22 23 24 25 26 27 28แล้วก็29นะคะ เดี๋ยวแอดจะเจาะตัวรองให้ด้วยนะคะ รอบนี้เนาะ ได้ตัวชอบไปแล้วนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ พี่น้องจ๋าเดี๋ยวแอดจะลงตัวกันให้เนาะ สำหรับตัวรองนะคะ เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวคือ2นะคะ พี่น้องจ๋า5คือตัวรองนะคะ เน้นรูดนะคะ เน้นรูด2 5นะคะ แล้วก็6นะคะ6ก็มาแล้วมาอีกได้เนาะ เดี๋ยวแอดจะเน้นตัวที่แอดชอบให้เนาะ ชุดกันนะคะ49นะคะ61นะคะ50นะคะ มาแล้วก็มาอีกได้นะคะ56ให้แค่4คู่เท่านั้นนะคะพี่น้องสำหรับชุดเด่นนะคะ ชุดกันเนาะ ชุดเด่นคือ2เนาะเม็ดเดียวนะคะ2552นะคะ มาคู่กันอาจจะเป็นไปได้นะคะ22นะคะ วันจันทร์ชอบเบิ้ลเนาะ24 21 29 26นะคะ49นี่อาจจะมาล่างนะคะ พี่น้องจ๋า49นี้เนาะอาจจะมาล่างก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ แล้วก็56นะคะสำหรับชุดกันนะคะที่แอดชอบนะคะ สำหรับพี่น้องท่านที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเนาะก็จดไว้แคปไว้นะคะ ป้องกันการลืมนะคะ ก็รอลุ้นรอออกนะคะ วันที่1นะคะ เดือนพฤศจิกายนนะคะ ประจำเดือนประจำปี64นะคะ กับสูตร1เม็ดเดียวนะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะ รูด2นะคะ เลขวิ่งก็เลือกเอาไปพิจารณาได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะลุ้นๆไปด้วยกันนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ จบคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ